Quiz Click ใครที่เลือกคำตอบไหนมารอลุ้นกับผลการทดลองที่ตัวเองเลือกกันเลยดีกว่าค่ะ
ตัดเลย
เดี๋ยวนะ
ตัดเลย
ว่าเขาถูกนะ
ไม่รู้ต้องลองดู
ใช่ มันต้องลองดูนะ
อะไรอะไร เขาว่าเขาถูกแน่
แต่ถ้าดูจากลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นของนะ
ลองเช็คก่อนฮะเขาว่าเขาก็
แกถูกสองเดียวกันนะ
ลองดูดิ
ยังไงนะ
อืม
เป็นยังไงอะ
ลองดูดูดิ
อืม
มันเป็นวงกลมอันใหญ่ค่ะ
วง
เราถูก เราถูก <laughs>
และผลก็ออกมาแล้วล่ะค่ะ ว่าวงกลมที่เราตัดจะออกมาเป็นแบบ นี่ กลายเป็นวงกลมใหญ่ๆแบบนี้นี่เองค่ะแต่เอ๊ะเป็นได้เพราะอะไรนะ การบิดแถบกระดาษแล้วนำมาต่อกันแบบนี้เป็นลักษณะของวงแหวนโมเบียสหรือเมอร์บิอุสซึ่งรูปทรงทางคณิตศาสตร์แสนอัศจรรย์ที่มีเพียงด้านเดียวไม่มีด้านในไม่มีด้านนอกไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดเป็นแถบที่ต่อเนื่องกันทั้งแถบเมื่อเอากรรไกรมาตัดแบ่งครึ่งจะได้เป็นวงแหวนเพียงวงเดียวที่มีเส้นรอบวงยาวเป็นสองเท่าของวงเดิมแตกต่างจากวงแหวนโดยทั่วไปที่จะหลุดแยกออกจากกันเป็นวงแหวนขนาดเท่าเดิมสองอันนั่นเองค่ะ เรื่องการตัดกระดาษเนี่ยสามารถสร้างความสนุกให้กับเราได้เสมอเลยนะคะเมื่อกี้ลองบิดไปแล้วหนึ่งรอบทีนี้เราลองมาบิดสองรอบกันดีกว่าหนึ่ง สองแล้วนำมาประกบปลายกันแบบนี้ เอถ้าตัดออกมาจะเป็นยังไงนะ ถ้าน้องๆทางบ้านนะคะอยากลองทำดูก็อย่าลืมนะคะเวลาใช้ของมีคมต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยดูนะคะน้องๆก็อย่าลืมฝึกคิดให้ดีแล้วกลับมาควิสกันใหม่ใน Quiz Click บ๊ายบาย หูทำได้ไงเนี่ย เอ๊ะ คืออะไรอะหู ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ถ้าน้องๆ คนไหนไม่อยากตกยุครู้ที่หลังเกี่ยวกับเรื่องน่าทึ่งของวิทยาศาสตร์ กด subscribe ที่ ChocChip Channel ตรงนี้เลยค่ะ พี่ พี เจ จะนำคำถามสนุกสนุกใหม่ๆ และน่าทึ่งมาให้น้องๆ Quiz Click กันก่อนใครเลย